อะไรที่เป็นปัจจัยบอกว่าร้านนี้ทำเล็บแล้วแพงหรือถูก ถ้าช่างเล็บคนไหนฟังคลิปนี้แล้ว อ๋อ แสดงว่าเรากำลังเมาเรื่องเดียวกันอยู่นะคะ หลายวันมานี้นะคะ อาจารย์เห็นในกลุ่มช่างทำเล็บมีการโพสต์ถามราคา อันนี้แพงไปไหมคะ เล็บแบบนี้ถูกไปไหมคะ มีใครเห็นกันบ้างไหมคะ ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ก็เข้าใจได้อยู่ค่ะว่าอาจจะอยากรู้ว่าที่ตัวเองทำมาเนี่ยถูกหรือแพงไหม หรืออาจจะแอบเป็นลูกค้าก็ไม่แน่ จริงๆแล้วนะคะ หลักเกณฑ์ในการตั้งราคา มันไม่ใช่แค่สวยไม่สวย แต่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ร้านอาจารย์อาจารย์บอกเลยค่ะว่าอาจารย์สักคิ้วก็ไม่ได้ถูกสักราคาหลักหมื่น บางครั้งอาจารย์ก็เจอนะคะ บางร้านที่สักคิ้วอยู่ต่างจังหวัดสักสวยมากนะคะ แต่ราคาก็ถูกมากเช่นกัน ดังนั้นเราจะเห็นนะคะว่าปัจจัยไม่ใช่แค่ความสวยค่ะ และความสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นมาที่การทำเล็บนะคะ อะไรที่เป็นปัจจัยบอกว่าร้านนี้ทำเล็บแล้วแพงหรือถูก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ทาสีเจล ห้าร้อย บาท ถูกหรือแพงคะ ถ้าคุณไปทาสีเจล ห้าร้อย บาท แล้วคุณนั่งเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิง นั่งในตลาดนัด แอร์ไม่มีร้อนๆ ช่างรีบทาให้เสร็จ ทาสี สามสิบ นาที สี่สิบ นาที เสร็จเรียบร้อย ไม่มีการตัดหนังเก็บงาน ถูกหรือแพงคะ คำตอบคือแพงถูกไหมคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าวันนี้คุณทาสีเจล ห้าร้อย บาท คุณได้นั่งบนเก้าอี้สบายนะ มีเก้าอี้นวดให้ด้วย แอร์เย็นสบาย ร้านหอมสะอาดสะอ้าน พนักงานสุภาพพูดจาดี ทาสีเจล ห้าร้อย บาท ถูกหรือแพงคะ ดังนั้นปัจจัยราคาไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวค่ะ งานบริการมีอย่างอื่นควบคู่ด้วยเสมอ นอกจากสภาพแวดล้อมการบริการแล้วนะคะยังไงเราก็ต้องดูในเรื่องของผลงานถูกไหมคะ ผลงานอย่างแรกเลยก็คือความสวยงาม ทำงานละเอียดเรียบร้อยไหมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้มาตรฐานหรือไม่ ทาแล้วร้อนหน้าเล็บไหมนะคะ มีการดูแลตัดหนัง มีการทำความสะอาดอุปกรณ์ดีหรือไม่ ถ้าทำดี ห้าร้อย บาท แค่ทาสีไม่แพงค่ะ แต่ถ้าอุปกรณ์นะคะ ไม่มีการล้างฆ่าเชื้อ มีฝุ่นสกปรก เช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็ใช้ต่อคนต่อคนเลย แบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้นะคะ หรือคุณนะคะจะไปทาสีเจล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่จะเอางานเนียบ งานเป๊ะ ไม่หลุดไม่ลอกเก็บขอบเก็บหนัง ในขณะที่ร้านต้องรีบทำรอบ อันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์เช่นกันค่ะ ถ้าใครที่ชอบงานเนียบนะคะ อาจารย์แนะนำว่าทำในร้านที่มีเวลาให้คุณเต็มที่ ไม่ใช่ร้านที่ทำรอบ ต้องรีบทำ ดังนั้นเลิกสักทีนะคะ เวลาเห็นใครโพสต์ราคาผลงาน แล้วก็เอาผลงานตัวเองไปโพสต์ คนที่โพสต์เขาอาจจะทำในห้างก็ได้นะคะ เราอาจจะทำ location หรือค่าที่เราไม่ได้เท่าเขา ดังนั้นอาจารย์ว่าปล่อยให้เป็นปัญหาของลูกค้าให้ลูกค้าเลือกเอง ใครกำลังเมาเรื่องนี้กันอยู่บ้าง คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะคะ มาเมากันค่ะ